เอาละครับทุกคนครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ BEST BCHER นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับโอเควันนี้นะครับมันเป็นเกมที่คล้ายกับเกมที่ผมเคยเล่นมา2เกม3เกมที่แล้วครับคือเป็นเกมคนหัวร่นๆนะครับแล้วก็ผ่านด่านแล้วก็แต่ละเกมมันไม่เหมือนกันนะครับโอเควันนี้เราจะมาลองเล่นกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวมันเป็นเกมเล่นยังไงนะครับไปแท็บสตาร์ท ปึ๊บแล้ว เล่นออนไลน์เหรอไม่เชื่อหรอก กูไม่เชื่อมึงเล่นออนไลน์ แล้วคือยังไงเอาตัวรอดบนแป้นอะไรอย่างงี้อยู่ ใช่ไหม อีเอาแป้นแล้วมันก็จะโอ้โหเข้าใจละเข้าใจละ เอาตัวรอดบนแป้นนี่เอง โอ้ยเหี้ยตกแล้วตกแล้วเฮ้ยเหี้ยตกยาวเลยเย็ดแม่ ตกยาวเลยตกยาวเลยไอ้สัตว์ นี่ไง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 เรียบร้อย โอ้โหเย็ดแม่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงใครรอดเป็นคนสุดท้ายแพงสินะ เข้าใจแล้ว เฮ้ยยังได้อยู่ ค้างเอาชนะ โอ้ง่ายเกินอะไรเนี่ยเกมออนไลน์จริงเปล่าหรอ มา กดเข้ามาเลย ฟรีฟรีมั้ง ผมว่าน่าจะไม่ออนไลน์อ่ะ ไม่รู้อ่ะมันออนไลน์ไหมไม่รู้ไม่มั่นใจ ก็คือถ้าเจอคนนี้ไม่มั่นใจมันจะออนไลน์ไหมคิดว่าน่าจะเป็นบอทมั้ง ก็คือแบบมันเล่นก็ไม่เป็นเลยอ่ะ อะไร ก็แค่ยืนให้นานที่สุดมันยากตรงไหนเนี่ยฮะโอ้ดูดิเซียนก็ทำให้ดูเห็นไหมน่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ยอู้ จริงเลย น่ะโอ้โหเหลือตั้งเยอะ โอ้โหง่ายง่าย easy บอกเลยแบบเนี้ย easy เป็นชั่วโมงยังได้ แบบนี้ทั้งวันยังได้เรียบร้อยชนะอีกแล้วโอ้มันง่ายเกินไปอ่ะผมว่า ขอแบบยากๆกว่านี้ไม่ได้หรือไงวะ เกมออนไลน์แม่งไม่ค่อยเห็นมีโฆษณานะใช่ไหม คือถ้าเกมแบบมีโฆษณาอะไรแบบนี้คือแม่งส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมฟรีแล้วไม่ออนไลน์เว้ยแล้วมันจะเป็นบอทพวกเนี้ยคือถ้าเป็นคนมันก็น่าจะตึงกว่านี้เปล่าคือไม่มีความตึงไม่มีความเล่นยากเลยสักนิด น่ะเห็นไหมนะ ยังไม่ทำอะไรเลยก็อยู่รอดแล้วอะ เห็นไหมง่าย ง่ายเอาเหี้ยตกยาวเลยเย็ดแม่ เอาแล้วมึงชิบหายละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บางทีอะได้อยู่แต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่บอกเลยยังได้อยู่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยยังได้อยู่ได้อยู่บอกว่าได้อยู่ ได้อยู่ได้แหละนี่ไงนี่ไง เฮ้ยยืบไม่ได้แล้วเนี่ยไม่นะเอาชนะ อีกแล้ว ง่ายเกินไป 2 1ไปนี่ไงเพื่อนอดีเพื่อนนี่ไงนายนะนายเล่นเป็นไหมเพื่อนนะเราน่ะจะโชว์ให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะเพื่อนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคเพื่อนเราตายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหกูตกยาวเลย yes แม่โอ้โหไอสัตว์ทำไมแม่งตกมาถึงนี่วะ นี่มันอะไรกันนี่กูจะแพ้กันหรือนี่ กูแพ้เพราะความโง่ของกูเอง เอ้ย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 นายนายใจเย็นนาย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 อีกนิดเดียวนายนายกูเกือบตายแล้วนายนายนายจ๋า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 เอาตายหมดอ้าวกูชนะอีกแล้วโอ้โหนายนี่มันกระจอกจริงๆเลยว่ะเพื่อนโอ้อะไรก็ไม่รู้ดูดิ จากตาอะไรเนี่ยมีการเอาชื่อเปลี่ยนชื่อแม่งเลยอะไรนะเอาชื่ออะไรดีเอาเป็น ภาษาไทยได้ไหม ไม่ได้วะ ตุสซ่า ได้อยู่ รอคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยฮะ ว่าไงเพื่อน เด นายต้องมีชีวิตรอดให้ได้นะ เข้าใจไหม ไอ้เจ็บไอ้กูยังรอดอยู่กูรอดอยู่กูรอดอยู่เย็ดแม่กูรอดอยู่กูรอดอยู่กูรอดอยู่รอดรอดแหละรอดรอดรอดเฮ้ยโอ้ตกยาวเลย yes แม่เอ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห easy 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 ดู easy ไงเห็นไหมของจริงก็ทำกันอย่างนี้เว้ยน้อง เฮ้ยจะเกือบตกยาวเลยเกือบตกยาวแล้วเย็ดแม่ นี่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 ไง โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ย คนที่สามอะครับทุกคนดูดี ใช้ไม่ใช่ใช้500ในการแรนดอม เหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck ช่างแม่งครับไปกัน นะมาเลย มาเลยมาดิมาเลย ยา ค่ะฉันคือสาวน้อยสาวน้อย ไม่ไงเอ้ยมีนักมวยเอาไปทำไมวะเออเอ้ยเออเออ เอ้ย มากูต้องได้นวมไม่ได้แล้วกูตกยาวเลยด้วยเย็ดแม่ เฮ้ยกูต้องรอดกูต้องรอดเฮ้ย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  เออเอาชิบหายแล้วบึง ไอ้เจะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บางทีได้อยู่ได้อยู่มาได้มาได้ฮ่าไอ้กระจอกข้างหลายเอ๋ยเตรียมตัวตายไปซะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปตรงนู้นไปไปเออได้ได้เหลือสองคนเหลือสองคนรีบตายไปสิวะ เฮ้ยมึงรีบๆตายไปดิเฮ้ย เฮ้ยรีบๆตายไปดินี่นี่นี่เรียบร้อยโอ้โหไม่ตายกูตายเนี่ย แล้วอีกทีหนึ่งสวยทุกคนสวย ยอมรับเอาความเรียบร้อยเฮ้ยกูจะไม่ตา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 ยตายไปตายไปตายไป yes แม่ตายไปตายไปตายไปฮ่าฮ่าเป็นการฆาตกรรมนั่นเองทุกคนดูดี ไอ้ไหนไหนมึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเคได้หมดนวมอยู่นู่น เจอนวมละเย็ดแม่เจอนวมไอ้นวมนวมนวม ทำไมไม่เอาทำไมมึงไม่เก็บไอ้กูวะเยสคุย เฮ้ยกูตายเฮ้ยกูไม่ตายไม่ตาย กูไม่ตายกูไม่ตายได้ยังไงกันเอ้ยเรียบร้อยโนหนึ่งโนวันโนก็อตเย็ดแม่โอเคด่านเดียว เอ้ยกูตกตกตกโอ้ตกยาวเลยเย็ดแม่ตกมาหนึ่งขั้นอ่ะเฮ้ย เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้อยู่ได้อยู่ได้สักกี่ไหนล่ะเฮ้ยอย่าอย่ากูต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เลยเลย5 คนเอง พยายามเข้าไอ้เบสโอ้โหที่หนึ่ง โนวันโนก็อต ยังไม่เพิ่มอีกเหรอเอาด่านใหม่แล้วนี่หว่าเอ้ยยัง เอ้ยเร็วๆดีนายจ๋าเร็วๆ จ๋าจับ ได้ไหมได้ไหมเอ้ยไม่ได้เฮียเอ้ยตกไปยาวเลยเอามึงได้กันยังไงวะเอ้ยตายตายหาไปตายหาไปตายหาตายหาเอาเฮียกูตายเองเอาเฮียเอารอดอยู่เอารอดเฉยเอารอดเฉยรอดเฉยรอดเฉยครับทุกคนโอ้โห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 เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเหยียบหาพ่อเดี๋ยวไอ้เรียบร้อยเอากูตาย เฮ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้มันเกือบไปแล้ว เฮ้ยอย่าเหยียบดิเฮ้ยเย็ดแม่ อียังรอดอยู่ยังรอดอยู่นี่ไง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 เหยียบกูเหยียบกูเหยียบกูเฮ้ยอ้าวอ้าวว่าไงเพื่อน เพื่อน เพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ย อีที่สี่ yes แม่ มีลูกเล่นเพิ่มบ่หรือยังไงเอ้ยเฮ้ยนวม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 สักหมัดไหม yes แม่ อยากได้สักหมัดไหมฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงสักหมัดไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกมาไกลเลยเย็ด สักหมัดไว้เย็ดแม่เอ้ยเกือบนี่ไงสักหมัดไหมฮะฮะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว สักหมัดไหมฮะเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยตายเหลือสี่คน สักหมัดไหมฮะเฮ้ยไอ้เหี้ย เอาที่หนึ่งเฉย เหี้ย เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับและลืมกระทืบไลค์ถึง10ไลค์ด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะครับและก็ มีคำติชมหรือยังไงก็สามารถที่จะพูดติชมได้ตลอดนะครับพร้อมที่จะปรับตัวตลอดนะครับทุกคนเอาล่ะลากันไปก่อนก่อนไปขอสุ่มเสื้อก่อน สุ่มเสื้อ ฟิวเอ้ยได้ตัวใหม่อีป้าด้วยฮ่าโอเคครับลากันไปก่อนครับบาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。